ยกลงมาแล้ว เป็นร่างครับอ่าไม่เป็นชิ้นส่วนครับเขาซึ่งออกเห็นผ้าขาวนำลงมาแล้วฮะ นำลงมาอีกหนึ่งร่างครับตอนนี้ เอาออกมาอีกหนึ่งร่างแล้วครับ ตอนนี้จะแตกต่าง ที่อะไร มีรถถังเอง สองมีเครื่องมือปลูกข้าวเอาตอนนี้ก็จะมีเครื่องมือปลูกข้าว สามก็จะมีเครื่องเกี่ยว เครื่องเกี่ยวข้างในก็กำลังขึ้นนะครับ สี่ ผลิตปุ๋ยเองได้เออปุ๋ยนี่สำคัญในหัวใจของการปลูกข้าว นะครับ เพราะว่าถ้า ทำเองไม่เป็นเนี่ย ก็ ซื้อปุ๋ยเคมี อ่ะตอนนี้เราดูมุมนี้ครับน่าสงสัยครับ เห็นไหมฮะมุมนี้ฮะ เจ้าที่เขาเจออะไรครับผม นี่ฮะ มองเห็นไหมครับ ตอนนี้ทีมกู้ภัย เต็มพื้นที่ครับ นะทีมกู้ภัยก็เต็มพื้นที่ครับตอนนี้ ให้แมคโครตักขึ้นมา อะไรอยู่ในปุ้งกีครับของแมคโคร เขาเจออะไรครับ เขาเจอร่างหรือเปล่า เออนั่นน่ะสิ นี่ฮะ ถ้าถ้าเจอกู้ภัยเยอะๆนะครับนะ อ๋อจริงจริงครับเจอร่างจริงครับ แต่กล้องผมซูมไม่เท่านี้นะ เพราะว่าในมือของกู้ภัยเป็นถุงนะฮะเป็นถุง เป็นถุงอะไรสักอย่างเนี่ย น่าจะเป็นชิ้นส่วนนะ เท่าที่ดูเพราะว่าเขาใส่ถุงเนาะ เป็นถุง น่าจะเป็นชิ้นส่วน น่าจะเจออีกหนึ่งร่างตอนนี้ เปเปอร์ไปหญิงนะครับขอบคุณครับ หัวใจรัวๆมา เนี่ยครับ กล้องกล้องซูมไม่เท่านี้นะครับ ซูม ซูมไม่เท่านี้ครับแต่ไม่เป็นไรเราเราอย่าดูเลย นะเพราะว่า ถ้าซูมชัดเจนก็นั่นแหละ เดี๋ยวผิดส่วน เอาเป็นว่าเจอเจอเคสนะครับเจอเคส ทุกคนก็เก็บใส่ถุงฮะ นี่ฮะกำลังเก็บใส่ถุง อ่า เท่าที่ดูเป็นถุงดำนะครับเป็นใส่ถุง น่าจะเป็นชิ้นส่วนนะครับ นี่ครับเก็บ เก็บใส่ถุงนะ ภาพอาจจะเบลอๆหน่อยนะ เพราะว่า อ๋อเป็นผ้าขาว ผ้าขาว ไหนล่ะ เออ โอเค อ่ะเนี่ยใส่ผ้าขาวห่อนะครับนั่นกำลังห่อ กำลังห่อนะฮะ เนี่ยเป็นผ้าขาวใส่ผ้าขาวนะครับ แล้วก็ กำลังห่อ อ่า ถุงไม่ใช่ถุงนะครับน่าจะเป็นร่างร่างที่สมบูรณ์ เท่าที่ดูเพราะว่า กำลังห่อผ้าขาว เท่าที่ดูกำลังห่อผ้าขาวนะ แต่ไม่รู้ไม่ไม่ทราบจำนวนว่ากี่ร่างนะตอนนี้ ภาพอาจจะแตกนะไม่เป็นไรเราก็เห็นการทำงานนะ นี่ครับเจออีกหนึ่งร่างแล้ว หนึ่งร่างหรือสองร่างตอนนี้ เจ้าที่ห่อใส่ผ้าขาวนะครับตอนนี้ แล้วก็มีผ้าดำ ท่านหนึ่งถือผ้าดำ ผ้าดำหรือถุงไม่ทราบแต่ว่าเอาผ้าขาวห่อไว้แล้ว น่าจะน่าจะยุ่ยหมดแล้วนะครับ เพราะว่า ดูแล้วน่าจะยุ่ยหมดแล้วน่าจะเปื่อยหมดแล้ว ยังมีชิ้นส่วนให้ห่อได้แสดงว่าอาจจะเต็มร่าง น่าจะใช่ครับเพราะว่ามีผ้าขาว น่าจะเป็นผ้าห่อศพ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมมีเจ้าที่ ขึ้นไปเสริมอีกแล้ว เข้าไปเสริมอีกแล้วครับตอนนี้ จุดนี้จะเป็นโซน B ตรงนี้น่าจะเป็นโซน B นี่ฮะ อ่า ครับผม ครับลำเลียงลงมาแล้วฮะ ลำเลียงลงมาแล้วช่วยกันยกส่งลงมา เจ้าที่ตั้งเป็นแถวนะเป็นแถว ยกลงมายื่นมาเหมือนกับว่าส่งต่อให้กันนะครับ เนี่ยส่งต่อเป็นร่างนะครับ เนี่ยใส่เป็นร่างนะครับเป็นถุงสีขาวนะมองมองดูว่ามันเป็น เป็นร่างไหมหรือว่าเป็นชิ้นส่วนเรามองไม่ออกอ๋อเป็นร่างครับเป็นร่างดูละเห็นไหมมองเออเป็นร่างครับยกลงมาแล้วฮะ อ่าเป็นร่างครับอ่าไม่เป็นชิ้นส่วนครับเท่าที่ห่อใส่ผ้าขาวนำลงมาแล้วฮะ นี่ครับนำลงมาอีกหนึ่งร่างครับตอนนี้ เอาออกมาอีกหนึ่งร่างนะครับ แต่ยังไม่ทราบว่าเป็นใครนะครับ เป็นร่างนะครับ ผ้าขาวใส่เป หอบมา นะครับเอาไปที่ตึกละ เอาเจออีกหนึ่งร่างนะครับเจ้าที่กำลัง เอาไว้เอาไว้ไว้นะ น่าจะส่งสถาบันนิติเวชตอนนี้นำไปที่สถาบันนะ เอาข้างบน